คุณแม่ก็มั่นใจตรงนี้นะคะคุณแม่ถึงไม่อยากให้ หน่วยงานอื่นๆเนี่ยเข้ามาแล้วจะทำให้คดีมันยุ่งเหยิงน้องโมมีบาดแผลเยอะแยะ ถูกไหมคะ แถมมีไวน์สุราอยู่ในตัว บาดแผลก็เวอะหวะจะมีแรงว่ายน้ำขนาดนี้เชียวเหรอ30 นาที
คุณแม่ครับ จากกรณีเมื่อเช้าที่
ค่ะ
DSI เนี่ยคุณแม่ทราบเรื่องไหมว่ามีกลุ่มคนไปร้องเรียนเรื่องให้มีการเปลี่ยนแปลงพนักงานสอบสวนเป็น DSI ฮะ
คุณแม่เห็นข่าวในทีวีนะคะ เห็นท่านรสนา คุณผู้หญิงนะคะท่านรสนาซึ่งเมื่อก่อนนี้เคยเห็นน่ะแล้วก็ท่านก็หายไปเห็นบอกว่าจะขอร้องเรียนให้เป็นคดีพิเศษ นั่นแหละเห็นแค่นั้นแล้วคุณแม่ก็ออกมาละ แล้วก็มี ทางทนายเต้เนี่ย ท่านก็ ปรึกษาคุณแม่ว่าถ้าเหมือนมันหาหลักฐานอะไรไม่ค่อยเจอเนี่ย เราจะให้ DSI มาช่วยไหมคุณแม่ก็ยังไม่ได้ตอบอะไรนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าคิดว่า ตำรวจเนี่ยท่านตำรวจเนี่ยนะคะก็ทำคดีมาเนี่ยใกล้จะจบละ
อืม
แล้วสิ่งที่ท่านทำทั้งหมดเนี่ยคุณแม่เห็นด้วยตาตัวเองเพราะคุณแม่ไปโรงพักบ่อย คุณก็เห็นว่าคุณแม่ไปโรงพักบ่อย คุณแม่มั่นใจนะแล้วก็ ไว้ใจท่านในตำรวจทุกท่านเลยที่ทำคดีน้องโม ที่ทำอย่างละเอียดรอบคอบแล้วท่านผบ.ตร.ก็สั่งมาว่าต้องคดีน้องโมนี่ต้องละเอียดยิบ ไม่ใช่ละเอียดธรรมดาต้องละเอียดยิบ คุณแม่ก็มั่นใจตรงนี้นะคะคุณแม่ถึงไม่อยากให้ หน่วยงานอื่นๆเนี่ยเข้ามาแล้วจะทำให้คดีมันยุ่งเหยิง มันจะวุ่นวายกันไปหมด ใช่ไหมคะ
คุณแม่
นึกออก
คุณแม่
คะแปลว่า
ไหมคะ
จ๋า
คุณแม่ไม่เห็นด้วยกับการที่มีกลุ่มคนเนี่ยออกไปเรียกร้องขอให้คดีของแตงโมเนี่ยเป็นคดีพิเศษถูกต้องไหมคะคุณแม่
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะไม่เห็นด้วย
แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าให้เขาเอาหลักฐานใหม่ๆหรือหลักฐานต่างๆมาให้ทางคุณแม่หรือทนายเดชาเนี่ยคุณแม่ยอมรับไหมจ๊ะ
หลักฐานใหม่ๆเหรอเช่นอะไรล่ะ
ไม่หากสมมุติว่าถ้าเขามีเพราะว่าอย่างเช่นมันมีบุคคลบางบุคคลบอกว่ามีหลักฐานใหม่อะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ยินดีไหมที่จะรับมอบหลักฐานต่างๆจากกลุ่มคนเหล่านั้นฮะ
อ๋อ คุณแม่ไม่รับหรอกนะถ้าไปมอบก็ไปมอบให้ทนายเดชาดีกว่า
อืม
อืม
คุณแม่ครับหลัก
เพราะว่า มันนานมาแล้วนะคะจะมีหลักฐานอะไรอีกอะมันมโนหรือเปล่า
แม่อย่างมีอย่างมีสสเนี่ยไปหากล้องวงจรปิดมาบอกว่าว่ายตะเกียกตะกายน้ำอย่างเป็นข่าวอย่างวันเนี้ย
อืม อืม อืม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 เห็นอยู่
คุณแม่เห็นข่าวแล้วคุณแม่เป็นยังไงบ้างแม่
คุณแม่ก็ดูอยู่นะคะ
อ่า
ก็ดูอยู่ว่าโหเก่งเนาะน้องโมเนาะว่ายน้ำครึ่งชั่วโมง ช่วยชีวิตตัวเอง แล้วเรือผ่านไปก็ไม่ช่วยชีวิตน้องโม ขึ้นเรือ
อ่า
ก็รู้สึกยังไงถ้าถามว่ารู้สึกยังไงรู้สึกเศร้าใจถ้าเป็นเรื่องจริงนะ
ครับ
รู้สึกเศร้าใจที่เรือผ่านไปแล้วไม่ช่วยชีวิตลูกเราถ้าดึงขึ้นไปบนเรือได้เขาคงจะรอดชีวิต แต่ทีนี้เขาก็คงหมดแรงแล้วล่ะ
อืม คิดว่านั่นมันเป็นเรื่องจริงไหมแม่
ถ้าตอบเอาตอบตรงๆเลยนะ ไม่ใช่เรื่องจริง
อ่า
น้องโมมีบาดแผลเยอะแยะ ถูกไหมคะ แถมมีไวน์สุราอยู่ในตัว บาดแผลก็เวอะหวะจะมีแรงว่ายน้ำขนาดนี้เชียวเหรอ30 นาที เป็นไปได้เหรอพูดถึงหลักความจริงนะ
แต่
คุณแม่ครับเรื่องเครื่องจับเท็จตกลงว่ายังอยากให้เขาเอาผู้ต้องหาหรือว่าคนบนเรือไปเข้าเครื่องจับเท็จอีกไหมครับ
ค่ะ อยากค่ะอยากมากเลยด้วย
อืม
ด้วยเหตุผลอะไรฮะคุณแม่
อยากมาก ก็ อีก3 คนน่ะยังไม่ได้ สารภาพอะไรออกมาเลยนะไม่ยอมพูด
สามคนที่ว่าคือใครครับแม่
สามคนประกอบด้วยใครฮะ
คือปอกับเบิร์ดเนี่ยเขาโดนจับแล้วถูกไหมคะ
ครับ
ครับ
อีก3 คนน่ะใครกติก
แซน
ใคร
แซน
แซนแล้วใครอีกคนผู้ชาย
จ๊อบ
จ๊อบ
อีกคนน่ะ
จ๊อบ
ยังไม่ยอมพูดอะไรใดๆทั้งสิ้นว่าเกิดเหตุอะไรบนเรือเนี่ยยังไม่พูด
อ๋อ แม่แม่ก็เลยอยากให้เขาเข้าเครื่องจับเท็จ
ใช่ใช่ขอให้เขาสารภาพไม่ต้องเข้าเครื่องจับเท็จก็ได้ขอให้สารภาพมาเถอะ ว่ามันเกิดเหตุอะไรกันขึ้นในเรือมันทำอะไรกันมันถึงน้องได้ตกน้ำไปอย่างนั้น
อืม
มันต้องคือมันมีคนรู้ล่ะคุณแม่รู้ว่ามีคนรู้คนเห็นด้วยแต่ว่ามันปิดปากกันเงียบสนิทเลยนะ ถึงเวลานี้เนี่ยคุณแม่ก็ต้องพูด ความจริงจากใจของคุณแม่บ้าง คุณแม่จะไม่ยอม ให้ใครมาอะไรโน้มน้าวให้คุณแม่ไปฟังคนนู้นเกรงใจคนนี้อะไรอย่างนี้ไม่เอาแล้วตอนนี้นะใกล้ปิดคดีเนี่ยคุณแม่ยิ่งต้องพูดความจริงออกมาว่าคุณแม่สงสัยอะไรมาก ทำไมไม่ยอมให้สารภาพไม่พูดคุณแม่จำได้ว่าปอเนี่ยก่อนไปบวชเนี่ย เคยลั่นวาจาไว้2 ครั้งกับสื่อถ้าคุณจำได้นะ ปอบอกว่า ผมบวชเสร็จแล้วผมจะสารภาพทั้งหมดเลยจำได้ไหมมีใครจำได้บ้าง
อ่า
จำได้ไหมคะ
ได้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 
นั่นแหละ เมื่อผมบวชเสร็จแล้วเนี่ยออกมาแล้วผมสึกแล้วผมจะสารภาพทั้งหมดเลย นี่แหละคำนี้แหละที่คุณแม่จำไว้เลยแล้วจะดูด้วยว่าเขาจะสารภาพอะไร